สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสิทธิพิบาลน,นะครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้เราได้พูดถึงความอ่อนแอของเปโตซึ่งทําให้เปโตนั้นได้ตกอยู่ในหลุมพรางกับดักและหลุมพรางกับดักที่ดักชีวิตของเขานั้นเกิดจากตัวเขาเองครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาดูว่าความดีหรือสิ่งดีๆก็มีอยู่ในชีวิตของเปโตเหมือนกันนะครับและนั่นคือเจตนาดี และความจริงใจที่สุดในขณะที่บุคลิกภาพแบบเปโตนั้นเป็นคนที่หุนหันพันแล่นแต่จิตใจภายในเขาสวยงามครับเขามีเจตนาดีและเขามีความจริงใจแน่นอนครับเราเห็นว่าก่อนหน้านี้นะครับและก่อนหน้านานเหมือนกันที่เปโตนั้นติดตามพระเยซูมาพวกเขานะครับและบรรดาสาวกต่างเนี่ยนะครับมีเจตนาดีแน่นอน และมีความจริงใจแน่นอนแต่เจตนาดีและความจริงใจของเปย้ดยนั้นมีความเด่นและฉายแสงออกมาครับแม้ว่าจริงๆส,สิ่งต่างเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรมีแต่เจตนาดีและแรงจูงใจและจริงใจของเขานั้นก็ไม่สามารถความขัดขวางความโน้มเอียงที่ฝังแน่นอยู่ในเนื้อหนังของเขาได้และถูกกระตุ้นด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นเขา คืนนั้นเปโตรก็เลยรับรู้ครับได้รับทราบได้เรียนรู้ตัวเองด้วยตัวเองเลยครับเกี่ยวกับตัณหาชั่วที่ธรรมบัญญัติเร้าให้เกิดขึ้นซึ่งปรากฏอยู่ในธรรมโรมบทที่7ข้อที่5นะครับโปรดฟังพระญาติของเจ้าครับโรมบทที่7ข้อที่5ตัณหาชั่วที่ธรรมบัญญัติเร้าให้เกิดขึ้นนั้นได้ทําให้อวัยวะของเราก่อกรรมชั่วนําไปสู่ความตาย พี่น้องครับตัดเห็น,นะครับความอ่อนแอของเนื้อหนังอยู่เนื้อเจตนาดีและแรงจูงใจความจริงใจทั้งหมดของเปโตรเพื่อนพี่ผู้ชัดเจนบอกว่าตัณหาชั่วทําให้อวัยวะของเราก่อกรรมชั่วนําไปสู่ความตายแต่พี่น้องครับพระเยซูพระเจ้าของเรานั้นได้ทรงพระเมตตาครับพระเยซูจัดการกับชีวิตของซีเมนเปโต โดยที่ทำให้เขาเป็นศีลาในหลายวันต่อมาขณะที่เปโตรนั้นถูกครอบงำด้วยความโศกเศร้าเปโตรนั้นถูกความอาลัยอาวรเนื่องจากการสิ้นพระชนของพระเยซูประสบการณ์ต่างๆสามปีครึ่งที่ผ่านมานั้นกลายเป็นอดีตไปเสียแล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้เขาเกิดความมั่นใจ ไม่ได้สอนเขาถึงการที่ระเยซูได้สัญญาว่าพงจะเป็นที่มีความตายในวันที่สามนั่นคือสิ่งที่เขาได้ลืมไปหมดแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าเบื้องหน้าที่อยู่ต่อหน้าเขาคือความตายของพระเยซูพี่น้องครับเปโตรถูกครอบงำโดยประสบการณ์ต่างๆที่ผสมผสานสิ่งที่ท่านได้รวบรวมจากช่วงเวลาหลายปีของการเป็นมิตรสหายของการเป็นสาวกกับพระเยซู ในการดำเนินชีวิตกับพระองค์และมองลึกเข้าไปในความโน้มเอียงที่ครอบงาร่างกายของท่านไว้พี่น้องครับสิ่งที่ครอบงำเนื้อหนังของเราก็คือความกลัวสิ่งที่ครอบงำเนื้อหนังของเรานั้นก็คือหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นตัวตนของเราครับและนั่นทําให้เกิดเป็นตันหาชั่วเกิดเป็นความเห็นแก่ตัวเกิดเป็นความรู้สึกที่ว่าฉันถูกอยู่เสมอ นั่นครับคือสิ่งที่เป็นศัตรูของการเติบโตก้าวหน้าศัตรูของฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจะเห็นน้ำหนักและการเรียกว่าสำคัญมากของการเป็นเนื้อหนังกับการเป็นจิตวิญญาณและแน่นอนครับเนื้อหนังมักจะชนะเสมอดังเช่นเปโตเป็นตัวอย่างเปโตนั้นมองดูการสิ้นพระชนของพระเยซูวิธีการตายของพระเยซูซึ่งเป็น สหายที่ประเสริฐท่านภูนี้เป็นผู้ที่ประกาศตัวเองว่าเมสยาตรงสิ้นพระชนได้ยังไงเปโตรเผชิญหน้ากับพระเยซูกิตที่สมะชนอยู่เหนือความตายในที่สุดช่วงเวลา40วันของการมีสามาัคคีธรรมที่แท้จริงหลังจากการที่พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนแล้วเปโตรได้รับมอบภารกิจใหม่ครับภารกิจของการเป็นผู้นํานําผู้เชื่อขนาดเล็กๆ โดยที่พระเยซูบอกว่าจงเลี้ยงแกะของเราเถิดจงตามเรามาเถิดตอนนี้เปรตตัวเข้าใจแล้วนะครับว่าหลังจากที่พระเยซูปเป็นขึ้นความตายและเขามีประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากพี่น้องครับเขาเข้าใจว่าตัวท่านเองและที่ได้จากนั้นต้องใช้พลังอํานาจที่เกิดจากการเป็นี่้ีความตายการคืนพระชนของพระเยซูรับเอาพลังอํานาจนั้นรับเอาธิดเดีเยดนั้นและนี่คือการปกครอง การครอบครองของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเปโตรเรื่อยมาจนกระทั่งเขาตายครับและพลังและฤทธิดเดชนี้ถือเป็นการปกครองของพระเจ้าอยู่เหนือผู้เชื่อครับและเราทั้งหลายมีส่วนร่วมในการยอมให้พระเจ้าปกครองยอมร่วมมือกับพระเจ้ายอมถวายชีวิตให้กับพระเจ้าพี่น้อนครับฤทธิดเดชและพลังอํานาจอย่างนี้นละครับจะถูกส่งมา เหนือชีวิตของพวกเราด้วยวิธีการพิเศษก็คืออะไรครับพวกเขารอคอยรอคอยอยู่ที่กรุงเยอูซาเล็นพวกเขาได้รับฤทธิ์เดชท,ที่มาจากพระญานบริสุ์ครับโดยตรงจากสวรรค์ครับเป็นที่ที่เขาเห็นพระเยซูเสด็จขึ้นไปเขารอคอยอยู่ในห้องชั้นบนสิบวันร่วมกับอคัครทูตคนอื่นพี่น้องครับทั้งผู้หญิงด้วยคนระับพ่อผีบันทึกว่ามารีนะครับ มารดาพระเยซูและพี่น้องชายหญิงของพระเยซูพร้อมกับเหล่าสตรีผู้สัตว์ซือซึ่งถูกนํามาสู่ชีวิตฝ่ายวิญญาณแล้วโดยผ่านทางพันธกิจของพระเยซูพี่น้องครับการรับฤทธิเดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทําให้ชีวิตของเปโตเปลี่ยนแปลงพัฒนาเติบโตลงลึกกับพระเยซูเราลองคิดนะครับเราลองสร้างจินตน,นาการเกี่ยวข้องกับลําดับเหตุการณ์เหล่านี้เริ่มต้นนะครับ ต้องคิดถึงผลกระทบของเหตุการณ์ที่พระเยซูถูกตึงแมงเขนต่อบุคลิกภาพทั้งหมดของเปโตรแน่นอนครับเปโตรกลัวเปโตหรหุนหันพันแล่นเปโตรมีความรู้สึกว่าออฟไซส์พระเจ้าเปโตรคิดว่าพระเยซูไปไม่ไหวแล้วต่างฝ่ายต่างเลิกเถอะทุกคนเลิกกลับบ้านเถอะนั่นคือสิ่งที่เปโตรเขามีประสบการณ์ในเรื่องนี้ บัดนี้นะครับเขากลับกลายเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่แตกต่างออกไปอย่างชื่นเชิงนะครับหลังจากที่เข้ารับได้รับฤทธิเดชท,ที่มาจากพกระวิญญาณบริสุทธิ์วิญญาณบริสุทธิ์ที่พิสูจน์และอยู่เบื้องหลังการเป็นรื่งความตายของพระเยซูได้พระสถานฤทธิเดชเหล่านี้ให้กับไปโตกนะครับพระเจ้าของพระเจ้าที่ผมอยากจะนํามาเพื่อที่จะสรุปในวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมกิจการครับ คราวนั้นเปนโตจึงยืนท่ามกลางพี่น้องทั้งหลายซึ่งเป็นกลุ่มของคนนอกกฎหมายกลุ่มเล็กๆเพื่อทําหน้าที่เป็นผู้นําก็คือพวกคริสเตียนสาวกของพระเยซูนั่นเอ,งเ,อ,ง,องเมื่อพลังอํานาจฤิ์เดชที่พระเจ้าสัญญาไว้ถูกเทลงมาจากสวรรค์นในวันเพนเทคสเตจนเขารู้สึกว่าพระเจ้าสถิตอยู่เต็มทั่วไปทั่วไปหมดทั้งห้องนั้นแผ่ขยายไปยังกรุงเยร,รูซาเล็มคับขาที่เดินออกไป ปากที่เป็นพยา,ยานมีความเข้มแข็งขึ้นเปโตได้ยืนขึ้นกับพวกอาคาทุสิบเอ็คนกล่าวด้วยเสียงดังมีความมั่นใจพี่น้อนครับเกิดอะไรขึ้นครับคนทั้งหลายที่รับคําของเปโตรก็รับบัพติศมาในวันนั้นมีคนเป็นสาวก3,000ันคนที่นั้งครับจากบทเรียนในวันนี้ข้อดีของเปโตนั้นคือว่าเขายอมรับและสารภาพครับ แลเขาตั้งต้นใหม่กับพระเจ้าและรับฤทธิเดชเมื่อฤทธิเดชของพระเยซูนั้นเทลงมาจากสวรรค์พระวิญญาณของพระองค์เสด็จลงมาแล้วพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้เองก็ประทับอยู่ในชีวิตของเปโตรและสำแดงฤทธิเดชสำแดงราชอำนาจสำแดงถึงสิ่งต่างที่จําเป็นในการที่ดําเนินชีวิตสิ่งต่างที่จําเป็นในการรับใช้พระเจ้าและการปกป้องอารักขาที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีต่อชีวิตของ สาวกของโรร่งทุกทุกคนพี่น้องครับคริสเตียนและที่สตจักนั้นจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับแสนยานุภาพอนุภาพฤทธเดชความยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับอาณาจักรของพระเจ้าจะถูกวางไว้และขยายออกไปผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับเี่เจักใหม่จึงไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในสมัยนั้นว่าการมีความขัดแยง้งทุกทุกยุคทุกสมัย ก็มีความขัดแย้งทั้งสิ้นแต่พี่น้องครับเราจะผ่านไปได้เราจะมีกําลังเราจะลอยตัวอยู่เหนือมันเราจะมีฤทธิ์อำนาจควบคุมความขัดแย้งความเข้าใจผิดการใส่ร้ายป้ายสีและมโนโคติที่เป็นอคติทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องครับพระเยซูได้ส่งให้โอกาสที่จะจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์และหลังจากนั้น ชีวิตของเปโตจะถูกโจมตีอย่งไรแล้วแต่จะถูกทุบตีถูกกุมขังถูกคมขู่และแม้กระทั่งความตายเขารับได้หมดครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเองนั้นจะเห็นข้อดีของชีวิตของเปโตเราจะเรียนแบบและเราจะเป็นผู้ที่รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อโดยไม่ท้อถอยตลอดไปขอรราุ่มใจกันอิสานครับถ้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ขงหลได้เรียนรู้ถึงข้อดีที่เกิดขึ้นกับไปโตขอชีวิตของไปโตทั้งข้อเสียและข้อดีในวันนี้ได้เกิดขึ้นและเป็นผลแห่งความดีที่พระเจ้าได้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเลิศดประเสริฐพระเจ้าผู้ทรงดีพระเจ้าผู้ทรเงเป็นอิทธิฤทธิเป็นฤทธิเดชขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยพงเจ้าค่ะข้างหลายขอฤทธิเดชท,ที่มาจากเบื้องบนอยู่เหนือชีวิตของข้างหลายโปรดประทานสติปัญญา ในการเลือกในการดูแลพันธกิจของพรรองในการดูแลชีวิตของกันและกันให้กับพวกข้างหลายด้วยทุกคนกราบทูลในฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูกิจเจ้าอาเมนพบกันใหม่วันต,ต่อไปนะครับขอพระเจ้าอํานวยพระพรพี่น้องท,ทุกท่านครับสวัสดีครับ